สวัสดีจ้าพี่น้อง เอฟ ซี ช่องชนัฐปภาฟาร์มทุกคนนะจ้ะ มื้อนี้จะพามาเบิ่งการทำงานของเจ้าเพชรตะวันจ้ะพี่น้อง ทายาทรุ่งเพชรเป็นจั่งใดแน่น้อจ้ะเกี่ยวข้าวแล้วกันแล้วไป มื้อนี้กะต้อนรับแม่พันธุ์จากอ่าบ้านขมิ้นจ้ะ อำเภอสีชมพู จังหวัดขอนแก่น มาผสมจริงกับเจ้าเพชรตะวัน ตอนนี้เพชรตะวันกะสองปีเก้าเดือนจ้ะพี่น้อง ความสูงกะประมาณร้อยหกสิบเจ็ดแล้วจ้ะ ท้ายกะแตะๆร้อยเจ็ดสิบแล้วจ้ะ ส่วนราคาผสมตอนนี้กะอยู่ที่ห้าพันบาทจ้ะพี่น้อง แต่ว่าก็ยังประกันให้จนติดคือเก่า
เต็มแม็กเต็มแม็กเร็วๆเต็มแม็กเร็ว
ผู้ใดอยากมาเบิ่งตัวจริงเพชรตะวันก็มาได้จ้ะพี่น้อง อยู่บ้านนาคำน้อย ตำบลวังหินลาด อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่น เบอร์โทรศัพท์ก็เป็นเบอร์ ศูนย์หกหนึ่ง เก้าเก้าแปด เก้าห้าเก้าสาม สำหรับพันธุกรรมของเพชรตะวันเพิ่นกะพ่อเพิ่นเป็นรุ่งเพชรจ้ะพี่น้อง บ้านติ๊กควายไทย แม่เพิ่นกะชื่อว่าแม่บัวขาว เป็นลูกสาวของดาวซีพี เพิ่งย้ายค่ายในราคาสองล้านกว่า ไปสิริเสนีฟาร์มเพชรบูรณ์จ้ะพี่น้อง ผู้ใดอยากไปเบิ่งแม่เพชรตะวันก็ไปเบิ่งได้อยู่เพชรบูรณ์จ้ะตอนนี้ สำหรับลักษณะเด่นของเพชรตะวันกะเราจะได้หนาได้ลึกจ้ะพี่น้อง เป็นควายที่กระดูกใหญ่แล้วก็หนาลึกพร้อม ในความหนาความลึก แล้วก็ลำตัวเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าจ้ะพี่น้อง เป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าตั้งแต่หน้าถึงท้ายเลย ท้ายก็กล้ามเนื้อหลายจ้ะพี่น้อง ตอนนี้ก็อาจจะยังบ่ทันได้สมบูรณ์ปานใด แล้วก็หาง พี่น้องเห็นหางบ่ หางสวยจ้ะ หลังตรง แข้งขาตรงยืนดีจ้ะพี่น้อง พ่อจัดท่าให้จักหน่อยแหน่ จัด พ่อจัดท่าให้จักหน่อยแหน่เปียง ขาหลังลูก เออ นั่นจ้ะ นี่คือเจ้าเพชรตะวัน เขาเปิดสวยจ้ะพี่น้อง เขาเป็นเขาคั้นซ้อน นี่นะจ้ะพี่น้อง นี่คือตัวจริงของเจ้าเพชรตะวัน
ๆเอาเอาแน่นๆเด้อแน่นๆเด้อ
กะรอติดตามเพชรตะวันในสนามเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง แต่ว่าเรากะจั่งซี้ล่ะจ้ะ เฮ็ดงานไปพร้อม บ่ได้เน้นไปเข้าสนามอย่างเดียว อยากให้พี่น้องติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้เพชรตะวันนำจ้ะพี่น้อง เพราะว่าเลาเทิงเฮ็ดงานพร้อมเทิงไปประกวดพร้อม ร่างกายก็อาจจะบ่สมบูรณ์ปานใด แต่ก็ถือว่าไปโชว์ไปเล่นนำพี่นำน้องจ้ะ ลักษณะเด่นของเลาอีกอย่างหนึ่งคืออัตลักษณ์ควายไทยพี่น้องเห็นบ่ อัตลักษณ์ควายไทยตั้งแต่ตาแต้มเลย ตาแต้มคือจุดขาวๆที่อยู่ข้างตาเด้อจ้ะพี่น้อง ถ้าผู้ใดบ่รู้จักวิธีสังเกตตาแต้ม ตาแต้มคือจุดขาวๆอยู่ที่ข้างๆตา อันนั้นเขาเอิ้นว่าตาแต้มจ้ะพี่น้อง มันเป็นอัตลักษณ์ควายไทยอีกอย่างหนึ่ง
ไปเลยลูก จัดการมันเร็วๆ จัดการเลยเร็วๆยอด เร็วๆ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 เร็ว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 
ที่เห็นทาอั่นแหล่ๆนั่นคือเลาอั่นเพิ่งเดินทางกลับมาจากกำแพงแสนจ้ะพี่น้อง ก็ได้รับบาดแผลนิดหน่อย ก็เลยได้ทา ทายาแหล่ให้เลา
หยุด หยุดหยุดเลยตะวันหยุดเลย หยุดหยุด